แรงบิดมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับงานเจาะนี้ถือว่าโอเคสบายๆเลยนะครับ รุ่นนี้จึงออกแบบมาให้สามารถถอดเปลี่ยนหัวได้ ดึงออกมาแล้วก็ถอดออกได้ง่ายๆเลยนะครับ ถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับง่ายๆแบบนี้นี่นะครับ แล้วก็สามารถสวมเข้าไปได้เลยนะครับเนี่ยสามารถใช้งานได้ 5 อย่างในตัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานสว่านไร้สายรุ่นไร้แปรงถ่านที่อึดทนและที่สำคัญคือมันสามารถใช้งานได้ 5 อย่างในตัวเดียวกันเป็นแบรนด์ของ OSUKA นะรุ่น OCD701-D1 นะครับถ้าดูจากลักษณะภายนอกกล่องนี่คือทำจากวัสดุอย่างดีนะครับตรงนี้มีรูล็อกด้วยนะสามารถล็อกกุญแจได้ครับผมแล้วก็ตรงนี้สามารถต่อเป็นชั้นสำหรับกล่องเก็บเครื่องมืออื่นๆนะครับตรงนี้ก็มีกล่องเก็บอุปกรณ์ด้วยนะสามารถใส่ไว้ฝาครอบด้านบนตรงนี้ได้เลยก็ลองเปิดดูภายในเลยนี่เมื่อแกะฝาครอบออกมานะครับเราเอาออกมาดูเลยอันนี้เป็นตัวสว่านนะครับซึ่งเป็นสีเทาดำนะครับสีสันก็ถือว่าสวยงามดูจากวัสดุที่ทำก็ถือว่าใช้ได้เลยนะถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับทำจากวัสดุอย่างดีเหมือนกันนะครับที่ด้านข้างก็จะระบุนะครับ OCD 701 ก็คือเป็นรุ่นของมันนะครับแล้วก็ตัวนี้คือบอกด้วยนะว่ามี2 speed นะครับนี่เบอร์ 1 เบอร์ 2นะครับ speed 1 2 speed 1นี่คือความเร็วอยู่ที่0ถึง450 รอบต่อนาทีนะครับถ้าเป็น speed 2นี่ก็คือความเร็วอยู่ที่ 1,500 รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 55 นิวตันเมตรครับผมใส่ดอกสว่านใหญ่สุดคือ 10 มิลลิเมตรนะครับหัวตรงนี้นะด้านหลังตรงนี้ถ้ามันเป็นแม่เหล็กนะเราสามารถเอาสกรูมาแปะไว้ตรงนี้เวลาเราขันใช้งานเนี่ยนะครับเพื่อความรวดเร็วในการใช้งานสามารถดึงจากตรงนี้ไปได้เลยนะครับและด้านข้างตรงนี้นะครับมีที่เก็บดอกไขควงด้วยนะครับนี่นะก็สามารถเก็บได้ง่ายนะครับสะดวกไม่ต้องกลัวลืมนั่นเองในการใช้งานแล้วก็มีสายคล้องด้วยครับผมและตรงนี้นะครับมันจะมีเป็นตะขอเหน็บนะครับสำหรับเหน็บกางเกงตะเข็มขัดได้นะครับกระเป๋าข้อมือเข็มขัดเครื่องมือนะครับสามารถเหน็บตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวประกอบก่อนนะการประกอบก็ง่ายๆครับใส่สกรูตรงนี้ลงไปนะครับเนี่ยนะแล้วก็ โอเคเห็นไหมครับทีนี้เรามาลอง test การใช้งานนะครับอันนี้คือแบตเตอรี่นะเป็นแบตเตอรี่ 20 โวลต์นะครับขนาด 2 แอมป์วิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับก็ง่ายๆเลยนะมันจะมีขั้วแบบนี้ใช่ไหมครับเราหันช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับสามารถสวมเข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับดันเข้าไปเลยนะให้ลงล็อกนี่แบบนี้นะครับลองกดใช้งานคือในตอนแรกนะครับมันจะมีล็อกแบบ safety นะกดไม่ลงนะซึ่งจะอยู่ในตำแหน่งตรงกลางสังเกตนะครับนี่แบบนี้ถ้าเรากดตรงนี้นะครับก็คือเป็นการขันเข้าครับผมนี่กดด้านขวานะครับคือการขันเข้านี่ถ้าขันสกรูนะเจาะนั่นเองนะครับนี่ ถ้าปรับด้านซ้ายนะครับเป็นการคลายสกรูนะครับขันออกกับทางหมุนมอเตอร์นั่นเองนี่นะครับ นี่ อันนี้คือ speed 2ครับเร็วมากเลยนะ 1,500 รอบครับ speed 1นี่ แล้วก็แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับเวลาใช้งานเราสามารถเช็คระดับได้นะครับว่าอยู่ในระดับไหนนะครับนี่นะตอนนี้คือ3ขีดคือแบตเตอรี่เต็มนะครับนี่กดเช็คได้เลยมีไฟ3ดวงติดสีเขียวนั่นเองนะครับสำหรับมอเตอร์ก็เป็น บรัซเลสมอเตอร์ นะครับเวลาใช้งานคือมันไม่ก่อให้เกิดประกายไฟใช้งานได้ทุกพื้นที่นั่นเองแล้วก็เวลาใช้งานนะครับก็มีไฟ LED โชว์ตรงนี้ครับส่องสว่างเวลาใช้งานในที่มืดนะครับผมก็รุ่นนี้มันจะเป็น2ระบบนะครับถ้าเราต้องการเจาะนะครับมันจะมีระบบ torque แล้วก็ระบบเจาะนะครับสังเกตว่านี่จะเป็นรูปหัวสว่านเห็นไหมครับถ้าเราต้องการเจาะเลยนะเจาะโดยตรงนะครับให้หมุนตรงนี้นะครับนี่มาในตำแหน่งเนี่ยมันจะมีลูกศรชี้ให้ปรับไปตำแหน่งที่เป็นลูกศรเป็นหัวสว่านแบบนี้นะครับก็คือสามารถเจาะได้เลยนะครับก็คือแรงบิดสูงสุดนั่นเองแต่ถ้าเราต้องการขันสกรูนะครับให้หมุนไปตามนี้เลยนะครับนี่นะนี่ ปรับตรงนี้เลยปรับง่ายนะครับดังแก๊กแก๊กแก๊กแบบนี้นะครับอันนี้คือเป็น torque ระดับหนึ่งนะครับเราสามารถใช้มือจับลองดูนะ นี่ เราสามารถใช้มือจับได้นะครับ torque ต่ำสุดนะตรงนี้นะครับนี่แต่ถ้าเราปรับไปสูงๆนะคือ torque แรงบิดมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามที่เราจับนะครับนี่อันนี้ก็จะแรงขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมทดลองให้ดูนะครับถ้า torque 20ถือว่าแรงมากนะครับเราจับอาจจะไม่อยู่นะครับนี่คือแรงมากๆนะครับมือจับนี่อาจจะไม่อยู่นะเพราะว่ามันแรงจริงๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับเราเลือกการใช้งานนะซึ่งสว่านโดยทั่วไปนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนรุ่นนี้ที่ผมเคยใช้นี่ก็คือลักษณะคล้ายๆกันเห็นไหมหัวสว่านนะครับแต่ว่ารุ่นนี้คือมันเป็นสว่านโดยตรงนะมันไม่สามารถถอดหัวได้บางทีเราไปใช้งานนี่นะครับกำลังเจาะอยู่แล้วเราต้องการจะขันสกรูเนี่ยคือเราต้องมีสว่านอีกตัวหนึ่งหรือไม่ก็ต้องหาหัวมาเปลี่ยนนะครับสำหรับการใช้งานสว่านนะครับในการใส่ดอกสว่านให้เรากดแบบนี้นะครับ ขันเข้าให้มันรูเล็กๆแบบนี้ก่อนนะครับใกล้เคียงกับดอกสว่านที่เราจะใส่ก่อนนะแล้วก็นำดอกสว่านมาใส่นะครับนี่นะแล้วก็หมุนใช้มือล็อกนะเพื่อความปลอดภัยนะครับแบบนี้นะครับคือถ้าเราใส่ดอกสว่านก่อนแล้วเราหมุนแบบนี้นะครับเพื่อล็อกนะมันอาจจะพลาดโดนมือเรานะครับดอกสว่านตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็ขันให้มันนะครับรูเล็กๆใกล้กับดอกสว่านขนาดของดอกสว่านก่อนเราค่อยใช้มือล็อกนะครับปลอดภัยแบบนี้ทีนี้ลองเจาะเลยนะครับการเจาะก็สามารถใช้ step 2ได้เลยนะ speed สูงสุดได้เลยนะครับนี่เจาะนะ นี่เข้าดีมากเลยนะครับ เร็วนะครับ คมนะครับแรงด้วยนะนี่ก็เปลี่ยนดอกสว่านนะครับเราก็ใช้มือหมุนออกนะครับง่ายๆเลยนะอย่างเช่นผมจะเปลี่ยนเป็นดอกสว่านตรงนี้นะบางคนคือนี่นะครับที่บอกนะครับคือให้เราขยายนิดหน่อยนะครับขยายแบบนี้ก่อนแล้วก็สวมดอกสว่านเข้าไปนะครับก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญนะถ้าใครชำนาญก็สามารถทำได้นะครับแบบนี้ล็อกไปเลยนะครับนี่ ก็ล็อกแบบนี้ก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะนี่ ก็สำหรับงานเจาะนี้ถือว่าโอเคสบายๆเลยนะครับ นี่นะครับ ครับผมทีนี้เรามาดูงานขันสกรูบ้างครับเราก็สามารถเปลี่ยนดอกสว่านตรงนี้ก็ได้นะครับนี่นะใส่ดอกไขควงเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นดอกไขควงได้แต่ว่า ในลักษณะนี้เวลาเราขันสกรูเช่น ขันสกรูที่ปริมาณเยอะๆนะครับไอ้ตัวนี้ใช้งานไปนานๆเนี่ยคือเราต้องขันตรงนี้นะครับดอกมันจะหลุดบ่อยๆนะเพราะฉะนั้นนะครับรุ่นนี้จึงออกแบบมาให้สามารถถอดเปลี่ยนหัวได้จากหัวสว่านตรงนี้นะครับนี่ดึงตรงนี้นะครับนี่มันจะเป็นล็อกของมันนะดึงออกมาแล้วก็ถอดออกได้ง่าย ๆเลยนะครับเมื่อถอดออกจากตัวนี้นะครับตรงนี้มันเป็นดอกไขควงเป็นหกเหลี่ยมเลยนะสามารถใส่ชุดไขควงที่เป็นแบบนี้นะครับนี่นะใครมีชุดนี้มาสามารถใช้งานได้เลยนะครับนี่นะครับเอาหัวไขควงตรงนี้มานะครับเสียบเข้าไปแล้วก็นี่สวมเข้าไปตรงนี้ครับก็คือเป็นไขควงได้เลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวหลุดนะเพราะมันเป็นแม่เหล็กอยู่ใต้ฐานตรงนี้นะครับนี่เสียบเข้าไปคือแม่เหล็กล็อกเลยนะครับนี่สามารถขันสกรูได้เลยลองดูนะ นี่ครับไฟออกครับผม นี่ง่ายๆเลยนะครับทีนี้เมื่อเราต้องการเปลี่ยนเป็นดอกสว่านเหมือนเดิมนะครับก็ใส่หัวเข้าไปนะครับนี่นะดันเข้าแบบนี้นะครับดันล็อกเข้าแบบนี้แล้วก็สวมเข้าไปแบบนี้นะครับปล่อยนะครับมันก็จะล็อกอัตโนมัติเลยนะครับนี่นะครับในการเปลี่ยนง่ายมากเลยนะครับดึงเข้าไปก็สามารถถอดออกได้แล้วก็สวมเข้าไปแล้วก็ปล่อยล็อกตรงนี้นะครับนี่มันก็สามารถใช้งานเป็นสว่านเหมือนเดิมได้นะครับดึงนะครับเปลี่ยนหัว อันต่อไปนะครับก็คืออันนี้เป็นหัวสวมเรียวนะครับใส่ดอกไขควงที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับมันจะล็อกอัตโนมัติเลยนะครับนี่นะนี่ดึงขึ้นนะครับก็ล็อกนะครับมันจะง่ายแล้วก็สะดวกในการใช้งานหลายอย่างเลยนะครับนี่ก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ วิธีการใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ นี่สวมเข้าไปแบบนี้ครับดึงล็อกตรงนี้นะครับนี่เข้าล็อกแล้วนะครับเวลาจะเปลี่ยนออกนะครับก็ดึงออกนะครับดึงขึ้นนะครับแล้วก็สวมเข้าไปนะครับมันก็จะล็อกอัตโนมัติเลยคือง่ายนะครับตรงนี้คือเป็นหัวสวมเรียวก็คือใส่ดอกไขควงที่เป็นลักษณะแบบนี้ได้นะครับก็ดึงขึ้นหน่อยนะครับนี่ดึงขึ้นแบบนี้นี่ครับแล้วก็ปล่อยล็อกมันก็จะใช้งานเป็นดอกไขควงได้เลยนะครับนี่นะ นี่คือมันมีความจำเป็นอย่างไรนะครับสมมุติว่ากรณีที่เราใช้งานอย่างเช่นในบนหลังคาเรามีการขันสกรูนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะขันสกรูนะครับเนี่ยนะ นี่ครับ ขันสกรูนะครับแต่ว่าเราต้องการขันสกรูที่ยึดรอนหลังคาตรงนี้ครับเราก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับง่ายๆแบบนี้นี่นะครับแล้วก็สามารถ สวมเข้าไปได้เลยนะครับนี่นะครับก็เป็นหกเหลี่ยม8 มิลนะครับสามารถขันน็อตหลังคาได้เลยนะครับสกรูหลังคานี่ นะครับ นี่คือมันสะดวกง่ายนะครับนี่นะครับสามารถเปลี่ยนดอกได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมนี่ เห็นไหมก็คือพกแค่2ตัวนี้ไปนะครับมันจะทำให้เราทำงานได้เร็วยิ่งขึ้นเลยนะครับทีนี้มาดูหัวสวมอันที่4กันบ้างนะครับก็ถอดตัวนี้ออกก่อนนะเนี่ยนะครับดึงออกง่ายๆนะครับ นี่หัวสวมอันที่4มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งสามารถขันสกรูชิดเพดานชิดขอบชิดฐานหรือว่าขอบเพดานนะครับเห็นไหมสังเกตว่าไอตัวช่องเสียบดอกไขควงเนี่ยมันจะชิดด้านบนนะครับทำให้อยู่ชิดผนังหรือชิดเพดานชิดขอบล่างได้นั่นเองนะครับวิธีการใส่ก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับนี่เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับนี่ดันขึ้นนะครับแล้วก็ปล่อยตัวนี้นะครับเนี่ยนะมันก็จะดังแก๊กแล้วก็มันก็จะล็อกไม่หลุดแล้วนะครับก็คือลักษณะนี้ซึ่งตรงนี้สามารถนะครับเปลี่ยนมุมได้นะครับไม่จำเป็นต้องเสียบด้านบนขึ้นอยู่กับลักษณะหน้างานเห็นไหมเสียบด้านนี้ก็ได้เห็นไหมครับก็ขึ้นอยู่กับนะเปลี่ยนองศาได้เลยนะนี่ด้านบนก็ได้นะครับด้านล่างนะครับตามมุมที่เราต้องการได้เลยนะมันคือ มันง่ายไปหมดเลยนะครับเห็นไหมแบบนี้ก็ได้ตามลักษณะหน้างานอย่างเช่นสกรูตัวนี้นะครับซึ่งสกรูตัวนี้มันจะชิดฐานด้านล่างครับถ้าเราขันนะครับตรงๆเราสามารถนี่นะครับใส่ดอกไขควงใส่หัวสวมตัวนี้เข้าไปสังเกตว่ามันจะชิดด้านล่างนะครับสามารถทำได้ถ้าตรงนี้ไม่ถนัดเราก็สามารถเปลี่ยนหัวได้ปรับหัวเป็นแบบนี้นะครับนี่เราก็ขันตามที่เราถนัดแบบนี้ได้เลยนะครับก็ขันเข้าคลายออกได้เลย นี่ บางคนก็อาจจะถามว่าแล้วถ้าใส่หัวตรงมันขันได้หรือไม่มันก็ได้นะครับนี่ผมใส่หัวตรงให้ดูนะสมมุติว่ารุ่นทั่วไปนะครับใส่หัวตรงแบบนี้ใช่ไหม นี่ นะครับคือมุมองศานะครับสว่านมันจะเอียงแบบนี้มันไม่สามารถขนานกับพื้นได้ซึ่งขันในลักษณะเอียงแบบนี้มันทำให้หัวสกรูอาจจะเสียได้นะครับมันจะไม่สะดวกในการใช้งานนั่นเองมุมมันจะเอียงนะครับองศาเอียงแบบนี้สมมุติว่าขันชิดเพดานนะครับด้านบนเพดานเห็นไหมสังเกตว่าเวลาขันนี่คือมุมของไขควงนะครับมันจะเฉียงขึ้นนะครับทำให้เวลาขันเนี่ย มันจะฉลับขึ้นแบบนี้นะครับนี่แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้มีหัวสวมเข้าแบบนี้เห็นไหมคือมันจะขนานกับด้านบนของเพดานครับสามารถขันสกรูได้ชิดเลยนะครับดูนะ นี่ง่ายเลยครับ สำหรับหัวสวมอันที่5คือเป็นแบบฉาก90องศานะครับเหมาะสำหรับงานซ่อมของผมมากๆโดยเฉพาะเครื่องซักผ้านะครับโดยเฉพาะชุดมอเตอร์เดินน้ำทิ้งนะครับเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยไอ้สกรูที่ตัวยึดมอเตอร์เดินน้ำทิ้งเนี่ยมันจะหลบมุมนะครับไม่สามารถขันตรงๆได้นะครับถ้าเป็นตัวนี้นะครับตัวด้านนอกนี้ไม่เป็นไรนะใช้แบบแนวตรงได้นะครับเห็นไหมขันได้ง่ายๆเลยขันเข้านะครับแต่ว่าอีกตัวตรงนี้นะครับนี่มันไม่สามารถเลยนะไม่ว่ารุ่นไหนก็ทำได้ยากนะครับซึ่งไอตัวหัว90องศาหัวสวมตรงนี้นะครับมันจะตอบโจทย์ได้ดีนะครับเดี๋ยวลองดูเลยนะก็สามารถเปลี่ยนมุมปรับมุมได้ตามที่เราถนัดตามหน้างานได้เลยนะครับแบบนี้ก็ได้นี่นะสวมง่ายๆเลยนะครับวิธีการเดียวกันนะผมจะสวมในลักษณะนี้ลองขันดูนะก็แบบนี้เลยนะครับ นี่ถอดง่ายครับผมการเข้าครับครับ90องศาครับผมคลายออก นี่ นะ ขันสกรูออกได้เลยนะครับแบบนี้ ในการขันเข้าก็แบบนี้เลยนะครับ นี่ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะตอบโจทย์ได้ดีครับผมซึ่งถ้าเป็นแบบสวมตรงนะครับมันยากนะยิ่งเป็นเครื่องซักผ้าแบบ2ถังบางรุ่นนะครับคือเข้ายากมุมแคบมากๆนะครับคือถ้ามีตัวนี้เข้ามาช่วยเนี่ยจะทำให้งานเราสะดวกและก็รวดเร็วยิ่งขึ้นใช้งานได้ดีเลยนะครับถ้าเป็นงานติดตั้งไฟฟ้าผมต้องการเดินท่อเพื่อหลบมุมตรงนี้นะครับมันไม่สามารถทำได้เลยนะไม่สามารถเจาะยึดแคมก้ามปูได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรามีหัว90องศาแบบนี้นะครับนะผมก็ใส่ตามมุมแบบนี้นะนี่เดี๋ยวลองเจาะให้ดูนะ แบบนี้ได้เลยครับผม เรียบร้อยครับก็มีหัวสวม 90 องศาเนี่ยครับคือมุมแบบนี้ทำได้ดีเลยนะครับถือว่าตอบโจทย์การใช้งานแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในหน้างานของเราได้นะก็สำหรับหัวสวมตรงนี้นะครับเวลาสวมเข้าไปเนี่ยมันจะลงล็อกของมันอัตโนมัตินะครับ นี่หัวนี้นะครับมันจะลั่นดังป๊อกเลยนะครับแต่ถ้าเป็นหัวสวม2ตัวนี้นะครับแบบนี้นะครับสวมเข้าไปปกติมันก็จะล็อกนะครับนี่นะแต่บางเนี่ยอันนี้คือล็อกแล้วนะครับ แต่บางมุมนะครับบางมุมคือมันสามารถถอดได้แบบนี้เห็นไหมครับให้เรากดนิดนะครับกดสวิตช์นี่มันก็จะล็อกนะครับคือเป็นการทำให้ลูกปืนมันเข้าล็อกนะครับเนี่ยนะครับกดสวิตช์นิดนึงนะครับผมแต่บางจังหวะคือมันจะล็อกอัตโนมัติเลยเนี่ยนี่ได้แล้วครับแก๊กเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนได้หลายมุมหลายตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นก็คือทำในลักษณะนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะเป็นปกติเลยนะครับเนี่ยส่งเข้าไปนะครับกดล็อกนิดนึงครับนี่แบบนี้ก็จะล็อกสำหรับแบตเตอรี่นะถ้าเรามีแบตเตอรี่รุ่นอื่นอยู่แล้วนะครับนี่สามารถใช้งานร่วมกันได้เลยนะครับไม่ว่าแบตเตอรี่นะครับได้หมดเลยนะผมมีอยู่แล้วนะครับก็ ใช้รุ่นไหนก็ได้นะครับแล้วก็สำหรับแท่นชาร์จนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะนี่เวลาแบตเตอรี่หมดนะครับเราก็สามารถถอดแบตเตอรี่ออกมาแล้วก็เสียบชาร์จแบบนี้ก็เมื่อเสียบชาร์จนะครับผมถ้าแบตเตอรี่อยู่ในสภาวะที่ชาร์จนะครับไฟจะเป็นสีแดงนะถ้าแบตเตอรี่เต็มนะครับไฟจะเป็นสีเขียวครับผมครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคุณสมบัติการใช้งานสว่านไร้สาย OSUKA รุ่น OCD701-D1 ซึ่งตรงนี้มีคุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถใช้งานได้ 5 อย่างในตัวเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้เขาทำเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนั่นเองซึ่งปกตินะครับสว่านไร้สายแล้วก็ไขควงกระแทกไขควงไร้สายต่างๆผมก็มีใช้เป็นประจำอยู่แล้วก็เป็นของดีว่าค่ายเหลืองนั่นเองซึ่งตรงนั้นคุณภาพเขาดีอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนที่ลองนะครับผมลองซื้อ OSUKA มาก็คือเป็นสว่าน3ระบบ OCHD 802ครับเป็นเจาะกระแทกปูนได้ตอนแรกซื้อมาก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะครับก็กะว่าเป็นสายลุยๆนะครับพังก็ไม่เป็นไรก็ไม่เสียดายนั่นเองแต่พอใช้งานไปไอ้ตัวนี้ก็อึดทนเหมือนกันนะครับไม่ธรรมดาปัจจุบันนี้ครับยังใช้งานได้ดีอยู่ก็เลยมีตัวนี้ขึ้นมาซึ่งตัวนี้ก็ตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายนั่นเองที่สำคัญคือราคาไม่แพงจับต้องได้นะครับใครสนใจก็ลองพิมพ์ค้นหาทางเพจออนไลน์ดูได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับใครมีข้อสงสัยมีข้อเสนอแนะอย่างไรก็สามารถสอบถามส่งความเห็นมาได้เลยนะครับยินดีให้คำแนะนำทุกอย่างวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ดึงออกมาแล้วก็ถอดออกได้ง่ายๆเลยนะครับ